Bew pakorn Shop รับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีชาว ALS ทุกๆคนด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวโซใหม่ของป๋า Escanor นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมีการอัดคลิปของ ของคนที่มีเอ่อเคยทำโซไว้ช่วงแรกๆนะผมอัดตัวโซอ่ะมันมาตั้งแต่ใหม่ๆช่วงแรกๆแล้วแต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปสักทีนะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็ลองไปดูคลิปที่ผมอัดไว้ แล้วมันรู้สึกว่าเออมันไม่ได้อะผมยังไม่ได้แบบลองไปเล่นอะไรจริงๆจังๆเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะต้องขอขอบคุณรหัสจากแอดลาร์ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นคนที่ส่งรหัสมาให้ผมเป็นคนแรกเลยนะ แต่เดี๋ยวผมจะมารีวิวในรหัสผมเพื่อที่จะแบบเอ่อ full ตัวของทั้ง buff กิจแล้วก็ถ้วยทองเนาะซึ่งรหัสน้องที่เขาส่งมาเนี่ยจะเป็นอวตารแล้วก็ถ้วยทองนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนว่าตัวนี้มันเป็นไปยังเอ่อเป็นมาอะไรยังไงนะครับผมโดยโซของป๋า Escanor เนี่ยจะมีรูปแบบคล้ายๆกับอนิเมะแวนการ์ดนะครับถ้าใครเคยเล่นเนาะซึ่งโซของเกมนี้ก็จะเหมือน Familiar ของ Anime Vanguard ประมาณนั้น พอเราใส่แล้วเนี่ยข้างในหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะมีการเพิ่ม passive แล้วก็เพิ่ม skill กดเข้าไปนะครับอืมแล้วก็จะบวก damage ให้กับตัวละครนั้นด้วย อย่างเช่นของป๋าเนี่ยปกติแล้ว damage เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเอ่อเจ็ดแปดร้อยเจ็ดแปดร้อย M เองนะ ก่อนที่จะใส่ soul นะ แต่พอใส่ soul แล้วเนี่ย คือบวกไปเลยนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งดีมาก <laughs> แล้วก็จะมี skill กดนู่นนี่นั่นอีกโอ้รวมๆแล้วก็ ห้า บี เลยนะเต็มๆ นี่คือ soul ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็จะทำให้ป๋าเนี่ยกลับมา top meta ผมพูดเลยนะว่าป๋าตอนเนี้ย ถ้าสำหรับผมนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าความคิดของคนอื่นจะเป็นยังไงนะ แต่ก็คือสำหรับผมเนี่ย ผมให้ป๋าเป็น number one ของธาตุไฟเลย แต่ติดอย่างเดียวค่าวางเขาเยอะเกิน <laughs> เออติดอย่างเดียวเลยค่าวางเยอะเยอะเกินไปนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น Pride the One Godly นะครับนี่เลยเป็นธาตุไฟตีกายภาพเนาะซึ่งถ้าใครมีตัวของป๋าอยู่แล้วแล้วทำ soul นะครับ ไปลงไอซีสองของ ตัวอย่างนารูโตะเนี่ยคือชิลเลยนะครับซีซีสอง <laughs> วิธีการทำ soul ตัวนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยเราต้องไปลงโหมด เอฟ อี นะครับ โหมด เอฟ อี คืออะไรก็คือจะเป็น Final Expedition แต่เรียกย่อๆเป็น เอฟ อี เนาะเอ่อโดย soul ของป๋า Escanor เนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่มันจะเขียนว่าเอ่อ Broken Soul of เอ่อไฟอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ผมผมจำไม่ได้แล้ว แต่ก็คือมันจะไม่ได้อยู่ในใน shop นี้นะทุกคนจะผมต้องบอกก่อนมันไม่ได้อยู่ตรง shop นี้ เราต้องไปลงด่าน ยี่สิบห้า ชั้นหรือ ห้าสิบ ชั้นก่อน พอลงจบแล้วมันจะมีขึ้นทันทีเลยเด้งให้เราเห็นคล้ายๆ shop แบบนี้แหละ แต่มันจะชื่อตรงเนี้ยมันจะเขียนตรงนี้เลยว่าตรงที่เมาส์ผมอยู่นะ ขึ้นว่า Final Shop ตรงนั้นแหละครับ มันจะมี soul ของป๋าขายอยู่เนาะแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกวัตถุดิบในการ craft ตัวของป๋าซึ่งก็จะใช้ของตามแบบเอ่อตามอินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่างเช่นของพวกเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะ ก็ถ้ามีแบบไหนทุกคนก็ไปหาตามได้เลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยวถ้าผมอธิบายเรื่อง soul ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูงงๆหน่อยเดี๋ยวผมไปอธิบาย soul ในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับปะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมเราเข้ามาใน map กันแล้วเนาะก็ค่าวางของป่า Escanor นะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับคือเป็นอะไรที่แบบวางแพงมากอยู่นะเออถ้าแบบไปเล่นโหมดไอ้ซีดอะครับมันก็ค่อนข้างที่จะต้องวางไกลนิดนึงแบบแทบครึ่ง map อะแต่ถ้าเป็นแบบโหมดทั่วไปถ้าสามารถวางตัวเงินได้มันก็น่าจะปกตินะ อันนี้คือผมไม่แน่ใจเรื่องแอนิเมชันนะทุกคนเพราะด้วยความที่ผมไม่ได้ใช้ป่านานแล้วแล้วก็ อืมผมว่าน่าจะน่าจะ <laughs> น่าจะประมาณนี้บางการโจมตีเนี่ยเป็น Circle เอ โอ อี นะครับ damage เริ่มต้น เก้าสิบเจ็ด ล้านนะวงการโจมตี สามสิบเก้าจุดสอง cooldown สามจุดหก วินะครับอันนี้ของผมเนี่ยอัพเป็นสาย damage นะทุกคน skill T นะแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกเนี่ยก็คือสาย dot เนาะก็จะตีเป็น Sunburn นะครับจะทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด เจ็ด วินะครับทำให้เดิน slow ด้วย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะนี่อันนี้ก็จะมี skill กดเพิ่มมาด้วยนะครับ นี่อ่าเรามาดู passive ของเขาก่อนคือ passive ตั้งต้นของ Escanor เนี่ย The One เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะก็คือจะเพิ่มตัวของ damage เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มระยะ สามเปอร์เซ็นต์ทุกๆ wave นะครับจนกว่าจะครบ สิบห้า wave เอาอย่างนี้คือ mechanic เนี้ยเราวางตอนไหนก็ได้นะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ครบ สิบห้า wave มันก็จะวางได้เลยแต่บางทีอ่ะผมมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนพอเราวางหลังจาก สิบห้า wave ปุ๊บ มันจะ auto เหมือน skill แบบอัพเต็มทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนแบบ damage แบบไอ้ passive เนี้ยคือทำงานทันทีเลย ต่อมาก็จะเป็น Sin of Pride นะครับก็คือถ้าใครก็ตามนะครับผมที่เป็นเหมือนแบบ unit เกี่ยวกับธาตุไฟนะครับที่อยู่ในระยะของตัวป่านะจะเพิ่ม damage DoT ทันทีเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มระยะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือป่าเนี่ยเป็นทีมสายไฟแบบ ไฟเลยไฟจ๋าเลยนะครับเป็นเกี่ยวกับพวก burn sunburn อะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับไฟเนี่ยเอามาเล่นกับป่าเนี่ยถือว่าโกงมากเลยนะ ตัวของ lead ของป่าเนี่ยก็มีการบวก damage เกี่ยวกับ flame DoT ด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหนี่ยังบวกเพิ่มไปอีกนะ หมายความว่าการถ้าทุกคนมีทีมไฟเนี่ยป่าเนี่ยช่วยเรื่องทีมไฟได้เยอะมากนะครับ มาทีนี้เรามาดู skill กดเนาะ skill กดนะครับผมเมื่อกด skill นะครับจะมีการเพิ่มระยะถาวรนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วระหว่างที่ skill เนี่ยกำลังทำงานอยู่นะครับ ยี่สิบ วิ ในระหว่าง ยี่สิบ วิเนี่ยถ้ามีการสูญเสียตัวของเลือดบ้านนะครับ ก็คือเลือดบ้านลดเนาะจะเพิ่มในส่วนของระยะเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกๆหนึ่งสต็อกก็คือ ถ้าลดหนึ่งก็จะเพิ่มระยะอีก สิบ นะครับต่อหนึ่งนะ อันนี้ถ้าผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ต่อมาเนี่ยถ้าตัวของเลือดบ้านเนี่ยเหลือ หนึ่ง ภายใน ยี่สิบ วิตรงนี้นะครับจะก็คือตัวของ Escanor เนี่ยจะ sacrifice ก็คือจะหายไปเลยนะครับแล้วก็จะ restock เลือดบ้านเนี่ยเป็น ห้า มอนทุกตัวเนี่ยก็จะโดนเดินถอยหลังเป็นเวลา สี่สิบ วินะครับบอสเนี่ยจะไม่โดนเนาะในการเดินถอยหลังนะ แล้วจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวด้วยในในส่วนของ passive นี้นะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นเหมือนจริงๆอ่ะ skill นี้จะเป็นการเพิ่มระยะเฉยๆนะทุกคนแต่จริงๆ ผมมองว่ามันเหมือนไม่ได้เพิ่มเพิ่มอะไรขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวผมเกิดกดให้ดูเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ประมาณนี้อ่ะ up skill ไปเลยครับ damage ก็เพิ่มขึ้นประมาณนี้ทุกคน นี่นี่ Full AOE คือความเก่งของป๋ามันอยู่ตรงที่ Full AOE นี่แหละทุกคน แล้ว Full AOE แบบตีเร็วมากอะดูดิ Full AOE อะตี ห้าจุดเก้าเก้า อ่ะ ตอนนี้ damage สามจุดแปดเก้า บี ระยะ เก้าสิบสองจุดห้า อันนี้คือสาย dot เอ่อ อันนี้คือสาย damage นะเนี่ยทุกคน ผมเน้นตีไวไง ผมก็เลยเอาสาย damage เพราะว่า dot ของป๋าเนี่ยค่อนข้างแรงนะ เรามาดู damage กันครับ โอ้โห damage dot อยู่ที่ หกจุดแปดหนึ่ง ทั้งๆที่ทำ damage dot แค่ ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้ แต่แบบ มันมันแรงมากอะ <laughs> มันแรงมากเลยนะ ตอนแรกอะผมนึกว่าตัวของ passive ของโซอะมันจะเข้ามาอยู่ในตรงนี้นะ แต่ไม่ มันอยู่ในตัวของโซต่างหากเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร passive แรกนะครับ เอ่อ ให้กับให้สำหรับตัวของป่าเนาะ ก็คือจะ เพิ่มในการที่จะตีตัวธาตุน้ำเนี่ยแรงขึ้น สาม เท่านะครับ โดยปกติแล้วธาตุไฟเวลาเจอเจอมอนธาตุน้ำเนี่ยจะตีเข้าแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคูณ สาม หมายความว่า ป๋าเนี่ยจะไม่แพ้ธาตุอะไรเลยนะครับ เมื่อใส่ soul นี้เนาะ แล้วก็จะมี new passive ใหม่นะครับ นั่นก็คือ Sun Scorpity นะครับ เมื่อเอ่อเมื่อมอนเนี่ยโดนในส่วนของ Sunburn นะครับ จะทำให้โดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จากทุก burn ก็คืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไฟอ่ะโดนหมดเลย สูงสุดที่ cap นะครับ สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ต่อมานะครับจะมี passive ที่เพิ่มมานั่นก็คือ Inboard Daylight นะครับ ทุก สิบห้า วิเนี่ยจะทำ damage สิบเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ปัจจุบันของตัวป่านะอืมซึ่งการโจมตีนี้จะเป็นการโจมตีทั้ง map ด้วย โอ้โห แล้วก็ทุกๆการโจมตี สาม ครั้งเนี่ยจะทำให้ตีจะทำให้ตีติด daze ด้วยนะครับ ไอ้ daze เนี่ยมันคือการทำให้โดนชะงักแบบ เหมือนคล้ายๆ stun นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้ามอนเนี่ยโดน daze เสร็จใช่ไหมครับ ในระหว่างที่ daze กำลังโดน cooldown ก็คือแบบพอโดน stun เสร็จปุ๊บ แล้วป่าเนี่ยตีไวตีสามฮิตเนี่ยไวกว่า daze daze กำลัง cooldown นั่นแหละ จะทำให้โดน stun ทันที เออ ก็คือแบบ อ่ะ โดน daze แล้วตีย้ำเลยปั๊บปั๊บปั๊บสามที โดน stun อีกรอบ หมายความว่าก็คือแบบป่าเนี่ยสามารถเป็นสาย ซี ซี ไปในตัวด้วย ก็จะมี skill ใหม่ก็คือ skill นี้ที่ผมเพิ่งกดไปนะครับ อืม ทีนี้มันก็จะมีเอ่อ skill ของ เป็นตัวอย่าง The One Ultimate เนาะซึ่งจะเพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มระยะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่มตัวของ damage DoT อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หกสิบ วินะครับ ผมอันนี้แหละถึงทำให้ผมอัพสาย damage <laughs> แค่เนี้ยระยะก็เวอร์แล้วนะ ทีเนี้ยไอตัวของ skill กดเนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่ที่ หกสิบ วินะครับ ในระหว่างที่ หกสิบ วิเนี่ยจะมีการเพิ่มในส่วนของ blast และ burn มันยังมีเพิ่ม blast กับ burn มาอีกนะ ดูดิ นี่แค่ Sunburn เนี่ยก็เวอร์แล้วนะ มี blast กับ burn เพิ่มมาอีก ทีนี้หลังจากที่จบในส่วนของ หกสิบ วิตรงนี้ skill กดนี้นะ จะไม่สามารถโจมตีเป็นเวลา สามสิบ วินะครับอืมแล้วก็จะมี global cooldown อยู่ที่ หกร้อย วิก็แป๊บๆก็ได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมกด skill ให้ดูทุกคนจะเวอร์ขนาดไหน เจ็ดจุดเจ็ด บี โอ้โห เจ็ดจุดเจ็ด บี อ่ะ <laughs> ระยะ ร้อยสามสิบสี่ ตี สี่จุดสี่ วิ นี่ damage DoT อ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage DoT ของ Sunburn กันไม่รู้ว่ามันไม่รีอ่ะอ่ะจริงๆผมว่าถ้า ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีไปสัก เจ็ด บี ก็จะคงจะเอ่อประมาณไอ้นี่ได้ไหม <laughs> เกือบ สิบสาม บี ได้ไหมเออสิบสอง สิบสาม บี ตัวของ blast อีก ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สิบ สิบสอง สิบสาม บี อีก ตัว burn อันนี้ก็เอาตีสัก สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บี ประมาณนั้น โอ้โห เนี่ยอันนี้ สิบสาม บี เห็นไหม สิบสาม บี โอ้ย รวมกันสมมติเนี่ย สี่สิบ อันเนี้ยโอ้ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ บี ได้เลยนะ ตีสี่วิอ่ะ นี่ยังไม่รวมกับ damage ไอยังไม่รวมกับ passive ที่มันบอกว่าอะไรนะเนี่ย ที่ทุกๆ สิบห้า วิจะทำ damage สิบถึง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง map อะโอ้โห damage ปัจจุบันตรงนี้นะ เนี่ยแหละ ผมถึงบอกว่ามันเป็นแบบ meta ไฟนะปัจจุบันเลยมันโกงมากอะเก่งอะผมให้เก่งเลยแบบแล้วคือวงแบบเวอร์มากตี Full เอ โอ อี ดี พี เอส สุดโกง เก่งนะครับ ผมให้เก่งเลย <laughs> คือแนะนำว่าถ้าทุกคนทำตัวของนารูโตะแล้วก็ทำตัวของจอห์นนี่เสร็จ แนะนำให้มาทำป่าต่อ แต่คือคือตอนนี้ณวันนี้นะณวันที่นับอัปเดตที่ เจ็ดสิบสอง ผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้คนที่มาดูที่หลังเนี่ยจะแก้ไขหรือยัง ก็คือตอนนี้มันยังมี bug ในส่วนของเวลาการหาตัว อีโว ของป่าเนาะของ อี โว ต่างๆ นานา พวกขวานของป่า พวกดาบเมลิโอดัสอะไรอย่างเงี้ยมัน bug อยู่มันหาไม่ได้ ก็คือมันไม่ drop นั่นแหละ มันต่อให้แบบเล่นจนถึง pity แล้วถึงการันตีแล้วแต่มันก็ไม่ drop นะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่ายังเพิ่งหาก็ได้ แต่รอให้แบบไอ้ระบบนั้นมันเข้ามาก่อนก็ค่อยหาก็ได้นะครับ ตัวของป่า Escanor เนาะแต่แนะนำให้มีจริงๆตัวนี้มันเก่งมากนะครับอืมก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของ Escanor ที่มีการได้เอ่อที่มีการแบบเพิ่ม soul เข้ามา แล้วก็ทำให้ Escanor เนี่ยกลับมา meta เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากนี้อันนี้คืออัพที่ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมทุกคน อัปเดตที่ เจ็ดสิบสี่ อันนี้คือผมอ้างอิงจาก Discord นะ จะมีการ rework ในส่วนของตัวละครอย่างกาโร่นั่นเองนะครับ ถ้าใครแบบไม่มี godly จะทำแล้วเนี่ย ก็แนะนำให้ไปทำกาโร่รอก็ได้นะครับ อาจจะมี soul ใหม่เข้ามาเหมือนป่า Escanor ก็ได้นะทุกคน ยังไงก็รอติดตามผ่าน Discord ของ Anime Last Stand อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับผมเจอกันครับ